cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP สามสิบสอง จอแสดงผล TFT LCD ขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้ว Color module หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยหกสิบ พร้อมช่องเสียบ SD Card Driver เอส ที เจ็ดเจ็ดสามห้า กันนะครับ โอเคครับ เราเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP สามสิบสอง จอแสดงผล TFT LCD ขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้ว Color module หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยหกสิบ พร้อมช่องเสียบ SD Card Driver เอส ที เจ็ดเจ็ดสามห้า สีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์ทั้งหมด สาม ลิงก์นะครับ ซึ่งจะเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ทั้งหมด ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ทั้งสามลิงก์เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปลูกศรอยู่ด้านข้างตรงนี้ แล้วเลือกมาที่เมนู แสดงในโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์ สาม ไฟล์นะซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ตัวนี้ก่อนนะครับทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์ทั้งหมด สาม โฟลเดอร์แบบนี้ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library ทั้งหมดนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับโฟลเดอร์ทั้งสามนี้ และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้าไปยังโฟลเดอร์ Libraries แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการวางโฟลเดอร์ Library ทั้งสามนั้นลงไป อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับจนถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดนะครับ โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบน จากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ต และทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ตัวตัวปกติตัวธรรมดานะครับก็จะเลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันครับจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ครับ และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ที่หน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานั้น ก็จะปรากฏข้อความแล้วก็รูปภาพที่ได้กำหนดไว้ในโค้ดขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ